ครับอาจารย์กำลังอยู่พอดีนะครับเนี่ย
ตอนนี้เราดูกันได้
สวัสดีครับอาจารย์สมจิต
สวัสดีครับ
อาจารย์ทำอะไรเนี่ย
อ่ากำลัง
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
อ่า
กำลังทำคำนวณ
กำลังคำนวณหวย
ขอบคุณครับ
กำลังคำนวณหวยอ่ะพูดตรงเลยนะครับหวยนี่เลยอ่ะ
ครับกำลังคำนวณหวย
ครับ
ก็เลขฝันด้วยนะครับ
ได้แล้วจะไหมอาจารย์ ออกปุ๊บได้เลย
ได้เลยครับ ออกปุ๊บได้เลย
อ่ะเรามาตาม
ครับ
ของอาจารย์งวดนี้นะครับ งวด
วันที่หนึ่งเนาะหนึ่งธันวา
ที่หนึ่งธันวาคม
อ๋อหนึ่งธันวาคม
สองพันร้อยหกสิบหก
มันเด็กเนี่ย
ก็เลขมัน
น่าอายอย่างเราเราจะไปก็ว่า
อ่า สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับอ่า
ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกทีหนึ่ง
นี่ครับ ครับมาเจออาจารย์อยู่ที่วัด
ครับ บ้านประมู
อยู่บ้านตระมุงไม่ใช่วัด
ครับบ้านประมูเพิ่งกลับเพิ่งกลับมาจากอ่าปราจีนครับเมื่อวานนี้ไป
อืม
อ๋อ
ปราจีนไปนอนคืนหนึ่งอยู่โน่น
ครับ
ครับก็ขับรถนู่นแหละชมวิวเขาปักเขาธงชัยแถวนู่น
อืม
ครับ
ครับนะ
ครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะ
ลองเป็นสนออยู่
ทราบข่าวว่าอาจารย์มาอยู่ที่บ้านนะครับ
อยู่ในการศึกษาและเรียน
ครับมาหลายเดือนน่ะมาเป็นเดือนกว่าแล้วมั้งเดือนกว่าแล้ว
อืม ครับผม
อาจารย์มาทำอะไรในวันนี้
ก็มาพ่อพี่สาวครับ มาดูแลพี่สาวไม่สบาย
อ๋อ ไม่สบายอ๋อ
ครับป่วย ก็มานอน
ครับ
ก็วันนี้ก็เมื่อคืนว่านกับนิมิตนิมิตเห็นหลวงปู่
ฝันอืม
อ่าอ่าเมื่อก่อนเออก่อนที่จะไปวัดวัดบ้านสน ก็หลวงปู่มาหาก็ เออลูกแต่งชุดพราหมณ์ให้หน่อยดิพอดี เอ๊ะหลวงปู่จะไปหาชุดที่ไหนได้เนาะชุดพราหมณ์ชุดไอ้นั่นบอกแต่ก่อนทำไมมี พอดี เออ เดี๋ยวจะหาดูก่อน <laughs> พอกลับจากวัดสนพอดีอะคิดถึง <laughs> มีอยู่ในห้องหลาน แล้วเอามาใส่ใส่เลยทำพิธีหน่อยหนึ่งวันนั้นทำเป็นผมยาวเลย
อืม อืม
ใส่ชุดขาว
ค่ะ
ชุดขาวชุดพรามอ๋อ
ครับ เก้าชุดพราหมณ์ให้แกบอกเออดีแล้วเนี่ยดีแล้วแล้วแกก็มาอีกนะ แกมาคล้ายๆ จะเหาะมายังไงเหาะมาเหาะมาคล้ายๆ
มานี่มานี่
มองเห็นก้อนเมฆนะ
อืม
มองเห็น
มานี่
ครับ
อ่าคล้ายๆสามหนึ่งห้าเนี่ย
อืม
เป็นเป็นคล้าย
เออ
ๆ แต่ว่าอันนั้นเป็นควันเฉยๆเป็นควันเป็นควันอ่า
มานี่มานี่ เออจนหนักเป็นล่าเลย
เป็นเมฆก้อนเมฆ
ครับ
แล้วก็มาคืนเมื่อคืนนี้ก็นิมิตอยู่นิมิตว่าท่านให้อะไรไม่รู้นะมีของมีของแกยื่นให้หลวงปู่เลยแกยื่นให้ไอ้เราก็กำลังจะเดินทางไปไหนก็ไม่รู้นะเออนี่นะกำลังจะขึ้นรถไปเนี่ยนะก็เลยก็บอกอ่าหลวงปู่บอกอ่าเอานี่ไปด้วยเอานี่ไปด้วยคล้ายๆขวดน้ำครับขวดน้ำมันจะมีสามขวด
อืม จ้ะ
มีอยู่สามขวดเลยว่าเอ๊ะหลวงปู่ทำไมให้สามขวดเนาะน้ำเนี่ยมามาคนเดียวว่าอืมเดี๋ยวก็มีคนกินเนี่ยนะมา เดี๋ยวก็มีคนมาอีก นั่นนะมีคนมาอีกก็พอดีละมีสามขวดแกบอกว่าอย่างนี้ก็เลยแกก็บอกว่าเออนั่นนะดีแล้วเด้อดีแล้วว่าอย่างนี้บอกว่าดีแล้วเออไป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 ให้มีโชคมีลาภเด้อแกว่าอย่างนี้
อืม
บอกไปให้มีโชคมีลาภก็สงสัยจะว่าจะไปวันนี้ละมั้ง นั่นแหละนิมิตเมื่อคืนตื่นมาก็มานั่งเอ๊ะพิจารณาดู
อ๋อ
จะได้ไปไหนเนาะวันนี้ก็ยังนึกไม่ออกไม่รู้จะไปไหนก็ว่าเอ๊ะอยู่บ้านนี่นะพอดีอ่าผมซับโทรมาพอดีเลย
จารย์ จารย์ตีความฝันว่ายังไงเนาะค่ะ
ไอ้ตีของขวัญนี่ไม่ค่อยตีหรอกแต่ว่าตีว่า
ให้เรา รู้จัก
มันจะได้เดินทาง
เวลาเดินทาง
อ่าเดินทางได้เดินทาง
สมาคมสมาคมสมาธิ
แต่ท่านให้
น้ำสาม
อ่าน้ำ
ว่า
ขวด
น้ำสีขาวๆเลย
ประเด็นอะไร
น้ำสีเป็นแท่งมาเลยสามอัน
สามอันน้ำหนึ่ง
ครับนั่นนะสามอันเลยสามแท่ง
มาสามอัน
สามหนึ่งไหมจารย์
เออกินให้หมดเลย
ก็ไม่รู้แต่ก็เลยบอกหลวงปู่ว่าหลวงปู่คนเดียวไปคนเดียวทำไมให้เยอะจังให้ตั้งสามขวดอืมเดี๋ยวก็มีคน
กิน เยอะๆเออ เอาไว้กินทีหลังหน่อยก็ได้
กินเดี๋ยวก็มีคนเอาสามอ่าสามขวดนี้อีกกันนะนี้มาสาม
เออ
อ๋อ
คนอ่าเดี๋ยวจะมีคนร่วมงานร่วมไปเดินทางไป
เดี๋ยวดูก่อน
หนูหนูเชื่อว่า มันเป็นปริศนาของปู่นั่นนี่
น่าใช่
น้ำสามขวด
อ่า แล้วก็แกให้ผม ผมก็เลยทักว่า เอ้หลวงปู่ทำไมให้เยอะจังผมกินไม่หมดหรอกสามไปสามขวดเนี่ย แกก็เลยบอกว่าอืมเดี๋ยวก็มีคนมาอีก
อืม
มีคนช่วยกินนั่นนะสามขวดเนี่ยให้แค่แค่สามก็เลยมานั่งคิดเมื่อว่าเอาเมื่อเช้าเนี่ยว่าเอ๊ะจะได้เดินทางไปไหนเนาะน่าจะได้เดินทางไปไหนเลยนึกคิดอ่าพอดีสมครับโทรมาพอดีครับ
อืม ค่ะ
โทรมาก็เลยมานั่งคำนวณดูอีกเมื่อเช้าเนี่ยก็มานั่งคำนวณหวยดูครับคำนวณว่าเลขไหนเนาะมันจะพอมาแล้วก็นั่งตัดตัดดับดับออกก็มันก็มีได้อ่า
อืม
อ่า
มันก็น่าจะมาตัวนี้เนี่ยอ่าที่เขียนไว้
คำนวณเรียบร้อยแล้ว
ครับคำนวณเรียบร้อยแล้ว
อ่ะ พอถึงเวลาโชว์อ่ะ
ครับนั่นนะ ครับอาโชว์จังหน่อยเนาะโชว์
โชว์เลยเดี๋ยวเผื่อ FC รอนานอ่ะ
แต่ ครับ อันนี้อันนี้มันเป็นสูตรใหญ่นะที่ที่อ่าสูตรใหญ่นี่อันนี้ไม่อยาก
สูตรใหญ่เอา อ่ะให้แคปหน้าจอสูตรใหญ่ไว้ก่อนนะครับ
เออไม่ต้องไม่ต้องเอา
คือแคปหน้าจอไว้นะ FC สูตรใหญ่
เออ ไม่ต้องเอานะอันนี้ดูเล่นเฉยๆดูเฉยๆครับ
อ่ะเป็นสูตรใหญ่นะครับ
อ่าสูตรใหญ่ครับ
แคปหน้าจอไว้ดูนะครับ
ทีนี้ผมมาตัดแล้วมาดับดับออก ดับออกเลขมันก็จะเหลืออยู่อ่า อ่า มันเด่นครับ เด่นสามสี่ห้างวดนี้ครับ
เด่น
สามสี่ห้า
สามสี่ห้า
ครับแต่ก็จับคู่แล้วมันก็จะมาตัวเก่าที่งวดที่แล้วครับงวดที่แล้วก็ได้ตัวนี้แต่ไม่ออก
อ๋อ
<laughs> งวดที่แล้วเลยมาได้อย่างนี้ ครับเลยมาได้อย่างนี้อีกเลยเอ๊ะเลขงวดนี้มันทำไมมันได้สามสี่ห้าตัวเด่นครับได้ตัวเด่น
ครับอ่ะ
ผมก็เลยมาวิเคราะห์มาจับที่ล็อกใหญ่ที่เก้เนี่ยดึงออกมา
ครับ
ครับมันก็จะเด่นตัวนี้มาก ๆเลยครับ ตัวบนนี่นะ
ถ้าไม่เอาเลขผมอ่ะ
เด่นมาก ๆเลย เนี่ย
เด่นมาก
ออกเลข
ๆเลย
ครับเด่นมาก
ศูนย์เจ็ด
ๆ เลยตัวนี้เด่นมาก
ห้าสี่สาม
ห้าสี่สามกับ
ๆครับห้าสี่สาม
เจ็ดหกสี่
ครับนั่นนะมันตกตัวเก่าครับ
ตกตัวกัน
เอาพิพิจารณาดูนั่นนะเพื่อลดแต้มขึ้นแต้มเอา
ครับลดแต้มขึ้นแต้ม FC นะครับ
ครับนั่นนะ
อ่ะ
นั่นนะ
อาจารย์ชอบตัวไหนเนาะค่ะ
ก็ชอบตัวนี้แหละครับ
เยอะๆ วงกลมให้หน่อยค่ะอาจารย์
ครับ ชอบตัวนี้เลย
อาจารย์วงกลมให้นะ
ครับ ถ้าถึงไม่มาสามมาสองหรือมาหนึ่งมันก็ต้องมาผมว่าต้องมา
ถ้าวิ่งวิ่งสามตัวเดียว
ครับ
อืมอ่ะอ่ะเดี๋ยวอาจารย์มาตีเลขความฝันอาจารย์สักตัวหนึ่งไว้
คำฝันเนาะสามสาม
หลวงปู่ให้สามขวด
กินมันกินเป็นหรือเปล่า
ครับสามขวดแล้วก็ที่ก้อนเมฆครับก้อนเมฆ
น้ำก็หนึ่ง ก็ไม่ลอย
ครับ เห็นเห็นคล้ายๆอ่าสามหนึ่งห้าลอยมา
สามหนึ่งเลยอาจารย์แต่สามขวดแล้ว
ครับสามหนึ่งห้า
หนึ่งฮะ
กินขนมด้วย
สีขาวเลย